นี่ ใส่พริกเข้าไปอีกบัดนี้โอ้ย
สุดยอดคือใบอ่อนด้วย
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับมากับยายหลอนที่เก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้เมนูแซ่บๆกับบรรยากาศหนาวๆพี่น้องเฮาก็หนาวเมื่อคืนเนาะแม่เนาะ
หนาวคืนนี่
หนาวเมื่อคืนพี่น้องอู้เย็นจ้อยๆอยู่ แล้วก็ได้ ส้มผักนะพี่น้องเด้อส้มผักบัวผักหอมบัวนะครับเต็มผักเข่าเลยว่าซั่น <laughs> กับส้มเนื้อส้มหมูพี่น้องนี่ ส้มเนื้อนี่ส้มหมูโอ้ของยายหลอนเป็นพอดีพี่น้อง 2-3 มื้อละนี่ ห่อบักแยงเด้อเอาแม่อิหยังนี่แจ่วบองบ่นี่
ปลาแดกบอง
เอาปลาแดกบองปลาแดกบองเอาแม่บักพริกกัดพริกโดดสลดนี่ข้าวเหนียว
มาพี่น้องแซ่บๆนำกันเลยวันนี้ โอ้ยเอาแต่ใดก่อน
กินข้าวเช้า อากาศหนาวๆนี่แหละ
เอาส้มผักไว้ลงก่อนพี่น้อง
ส้มผักบ่
มาแซ่บๆนำกัน
นี่ โอ้ยเบิ่งเนาะ โอ้
หาลูกโดดก่อน
คักเลยพี่น้อง ส้มเนาะส้มพอดี เนาะส้มพอดี ส้มเนื้อ ส้มหมูส้ม ผักหอมบัว มื้อนี้เมนูส้มเด้อมื้อนี้ เมนูส้ม
สายส้ม
นี่ ใส่พริกเข้าไปอีกบัดนี้โอ้ย
สุดยอดคือใบอ่อนด้วย
จะบอกพริกเผ็ดเผ็ด ยอมรับว่าเผ็ดอยู่ แม่นบ่เลย เอามาจับน้ำบ่
มันจำได้คือลาบปลาเด้อเนี่ย ยุบเอา
หมู
พายเอาพี่น้อง
เนาะ
บายเอา คำใหญ่
เผ็ดขนาดพริก เข้ากันแฮงกับส้มผัก แต่ว่าเผ็ดแฮงเด้อ เผ็ด
บ่เผ็ดจั่งใด๋ พริกสุกเว้ย ฮะ
ส้มผักนะ เข้ากันพี่น้อง ส้มเนื้อ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน <laughs> ได้หยังกินข้าวเช้าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวรับชมอยู่ทางจังหวัดใดก็คอมเมนต์เข้ามาพี่น้อง อากาศหนาวแล้วบ่ <laughs> ช่วงหันมันหนาวไปแล้ว มันมาฮ้อน ฮ้อนแล้วก็มันหนาวอีก อุณหภูมิลดลง เมื่อวานนี่เย็นเย็นเนาะ ไอ้ลม นั่นลมแฮง
สวยจังเลยสิลมประจำ
แม่น สวยจังเลยสิลมเพราะว่า ใส่แจ่วบองพร้อม ใส่แจ่วปลาแดกพร้อม เข้ากันแฮงเด้อครับ ส้มผัก มีพี่น้องถามอยู่ว่า เฮ็ดส้มผักขายได้เพิ่นว่า มันบ่หลายพี่น้อง เฮ็ดพอได้กินล่ะ แซ่บ ผักบัวมันต้องเป็นผักบัวแดงเนาะ มันแซ่บ
หัวมันกำลังส่ำนี่ จั่งพอดี หัวใหญ่โพด
เข้ากันดีพี่น้อง แบบ ความเผ็ดเนี่ยสะใจแฮง อ๋อ เข้าเงียบเลย <laughs> โอ้ ผักเลย
เข้ากันลำๆ เนาะ
ส้มหมูพี่น้อง เข้ากันนี่ เข้ากันเลยล่ะ ครับ อันนี้ แซ่บคักเลย ต้มเนื้อ ส้มหมูกับมันแหนมเว้ย <laughs> ว่ามันแหนมเลยเนาะ มันเป็นเนาะ มันเป็นส้มเลย มันแหนม มันแหนมเลยอะ ใจมากอิ่มเลย คุยแจ่วปลาแดกบองกันนะ มันเบิดได้ไหม ใส่คำใหญ่ๆ โลด
แปลกอยู่ เมื่อวานกินหมากพริก กัดหน่อยหนึ่งก็หูหลุด มื้อนี้คือบ่เผ็ดเท่าวาน
บักพริกคนละชุดกัน
แม่นบ่ครับ
อิ่มบ่เนี่ย อิ่มบ่แม่ อิ่มแล้วเด้อ ไปมา เอาเลยบ่
เอาเลย จ้ำไม่ไง มันเบิด
เบิดเลยบ่ นี่
ถ้าคำบ่ใหญ่มันบ่แซ่บ
<laughs>
คำเดียว
อิ่ม ไม่กิน มันไง
จังสันได้แม่เว้ย จัจังสันได้แม่เว้ยบ่
ไม่ได้ของ ส้มผักก็แซ่บๆ ส้มผักหอมบัวครับ กะหล่ำ ยายมันคั่นใส่ เอา กับอากาศเย็นๆ ยามมื้อเช้าพี่น้อง อากาศดีแฮง
เด็ดเป็นเด็ดเนาะ
คลิปนี้ก็เอาซ้ำพี่น้อง ได้เมนูบ้านๆ เฮาแซ่บๆ เลย ส้มผักหอมบัวกับอันส้มเนื้อส้มหมูนะครับ แซ่บของแท้พี่น้อง พี่น้อง เป็นเมนูส้มเลย คักหลายนะครับ อาหารเช้าเฮา ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งกับยายหลอนเฮ็ดคลิปดีๆ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ ผู้ใดเข้าเบิ่งก็ได้เนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่มีหยังหลาย เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ